ครับลองขยับไปขยับมาดู นี่นะครับ ความแข็งแรงของหัวไฟเบอร์นะครับ หัวไฟเบอร์ของเรานะครับ ตอนนี้คนที่อยู่ข้างบนยืนอยู่นี่ไอ้บอยมึงหนักเท่าไหร่นะ
75ครับ
75สูง
สูง180
สูง180หนัก75นะครับ ตัวนี้คือหัวไฟเบอร์นะครับ ที่เราเห็นขึ้นเป็นหัวตรงนี้อยู่นะครับ ด้านนู้นเหมือนกันนะครับ ให้ดูความแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับว่าคนขึ้นไปยืนเหยียบได้เลยนะครับ มันแข็งแรงมากนะครับ มันเหนียวมันทนมาก เดี๋ยวดูข้างในนะครับ คือโครงเหล็กตรงนี้นะครับ ที่เรามีเนี่ยเราเอาไว้ยึดกับตัวโครงสร้างของรถนะครับ ดังนั้นเวลาที่เขาเหยียบตรงนี้หรือเหยียบด้านนี้นะครับ มันไม่มีโครงเหล็กเลยเห็นไหมครับ ถ้ามันไม่แข็งแรงมันจะแตก เดี๋ยวลองดูนะครับ ขึ้นมา เห็นไหมครับ เนี่ยตรงไฟตรงนี้ไม่มีโครงเห็นไหมครับ สบายมากนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบท่าตั้งดูนะครับ ครับ ความแข็งแรงของหัวไฟเบอร์นะครับ มันแข็งแรงนะครับ และไม่ผุนะครับ และเบา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ จากหัวไฟเบอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะประหยัดนะครับ จริงๆแล้วการใช้หัวไฟเบอร์ ใช้หน้าไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ เพิ่มต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มประโยชน์ให้ลูกค้านะครับ เบาขึ้นนะครับ แข็งแรงเหนียวทนไม่ผุนะครับอีแต๋นฟอร์ยูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ